อ่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเมญ่านะคะ คัดบอลแซ่บๆนะคะ ทีเด็ดบอลวันนี้บอลเต็งฟรีวันนี้นะคะ บอลสเต็ปสองเนาะ ก็เป็นทีเด็ดนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า นี่เองนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชมคลิปนี้ของเมญ่าอยู่นะ ฝากนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้เมญ่าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะนะคะ ที่หยิบทีเด็ดเนี่ยนะคะ มาฝากฟรีๆบนหน้า YouTube แบบนี้ทุกๆวันนะคะ หรือถ้าใครสนใจอะไรลีกไหนยังไงเพิ่มเติมนะ ก็ทักไลน์มาคุยกับเมญ่าเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะเนาะก็ แอท เอ็ม อี วาย เอ หนึ่ง แปด นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนะคะ ก่อนไปทีเด็ดวันนี้เลยนะคะเมญ่าขอไป รายงานนะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนี้เนี่ยที่เมญ่าให้ไปนะคะ จะได้จะเสียยังไงเนี่ยนะคะเมญ่ามีสรุปให้ แน่นอนจะได้จะเสียยังไงมีสรุปให้ทุกวันแน่นอนนะคะ ของเมื่อวานนี้เนาะก็ให้ฟรีๆไปนะคะ ในหน้าเพจสามตัวก็กิน เต็มไปหนึ่งแล้วก็เสียเต็มไปสองนะคะ และเมื่อวานนี้ในตัวหน้า YouTube นะคะ เสียเต็มหนึ่งแล้วก็ได้ครึ่งนะคะ วันนี้มาลุยกันใหม่นะคะ ก็สามารถไปติดตามผลงานที่เพจเมญ่าบอลคัดเน้นๆได้เลยนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้เลยเนาะก็พิมพ์ไปเลยนะคะเมญ่าบอลคัดเน้นๆนะคะ เหมือนที่หน้า ช่อง YouTube เลยนะคะ เป็นเพจ Facebook นั่นเองเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะวันนี้นะคะที่เมญ่าหยิบมาฝากเนี่ยสองตัวนะคะที่หยิบมาฝากสองตัวเนี่ยคู่แรกนะคะยูเครนค่ะพบกับไอร์แลนด์นะคะและคู่ที่สองเลยนะคะเนเธอร์แลนด์นะคะพบกับเวลส์นะคะก็เตะ สำหรับสองคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะคะเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนั่นเองนะคะสำหรับสองคู่นี้เดี๋ยวไปดูฟอร์มหรือสถิตินะคะของคู่แรกกันก่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะคะหนึ่งนัดเท่านั้นเนาะก็จะเป็นเมื่อวันที่เก้าเดือนหกปีสองพันยี่สิบสองนะคะปีสองพันยี่สิบสองก็ผ่านมาไม่กี่วันนะคะก็จะเป็นยูเครนเนี่ยนะคะที่ชนะจบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะคะทั้งคู่เคยเจอกันมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นและมาดูฟอร์มดีกว่า มาดูฟอร์มของทางด้านยูเครนก่อนเนี่ยนะคะกับทุกรายการหกนัดหกแมตช์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็เป็นการชนะมาสามเสมอสามโดยรวมถือว่า ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะถือว่าทำได้ดีเลยนะไม่ได้ขี้รงขี้เหร่อะไรนะคะกับเกมเนี่ยในบ้านเนาะไล่มาดูของทางไอร์แลนด์ไอร์แลนด์เองเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้าง ไอร์แลนด์เนี่ยกับเกมนะคะเมญ่าก็ยังมองว่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะก็เป็นการชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้สองแบบนี้นะคะก็ในเกมล่าสุดเนี่ยก็ไปแพ้มาให้กับทางด้านอเมริกาเนี่ยนะคะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยนะคะมองแล้วกับเกมเนี่ยก็ยังไม่นิ่งแต่ก็มองว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะคะก็ มาดูนะคะตารางคะแนนในลีกเนี่ยสำหรับสองคู่นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะยูเครนนะคะยูเครนกับไอร์แลนด์เนี่ยนะคะจะอยู่กลุ่ม B เอ่อกลุ่ม A นะคะยูเครนเนี่ยนะคะก็ จ่าฝูงของกลุ่มเลยนะคะก็ตอนนี้มีอยู่หกแต้มเนาะส่วนทางด้านไอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็มีอยู่สามแต้มด้วยกันนะคะทั้งคู่เนี่ยคะแนนห่างกันอยู่สามแต้มแบบนี้นะคะคะแนนห่างกันอยู่สามแต้มแบบนี้เนี่ยจากที่เมญ่าดูแล้วเนี่ยนะคะเกมนี้ยังไงก็มองว่าเป็นทางด้านยูเครนยูเครนเนี่ยนะคะก็ดูเหนือกว่าเนาะทั้งฟอร์มแล้วก็ชื่อชั้นนักเตะเนี่ยนะคะก็ยังค่อนข้างดูดีกว่าแล้วก็เหนือกว่าพอสมควรที่บอกไปนะคะแล้วกับเกมในบ้านเนี่ยนะคะถือว่ามาดีมากๆนะคะดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่พอสมควรแหละนะคะกับเกมที่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ของทางด้านไอร์แลนด์นะคะและจากที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะคะในนัดล่าสุดของเดือนนี้เนาะก็เป็นเมื่อวันที่เก้านะคะที่ ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทางด้านยูเครนเนี่ยนะคะที่ชนะจบไปได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะมองแล้วเนี่ยวันนี้เรทเกมที่เปิดมาให้ยูเครนน่ะ ศูนย์จุดห้า วันนี้เนี่ยนะคะมองว่าไม่ได้แพงอะไรมองว่าไม่ได้แพงอะไรเชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะได้ไม่ยากอย่างแน่นอนกับฟอร์มเวลานี้แล้วเนี่ยถือว่ามาดีมากๆนะคะมาดีมากๆแบบนี้เนาะขอเลือกจิ้มนะคะไปทางด้านยูเครนนะคะที่เรท ศูนย์จุดห้า เลยสำหรับคืนนี้อ่านะคะชอบจากกระสวนนะคะได้ทุกเมื่อเนาะไม่ว่ากันนะคะอย่างที่บอกไปบอลกลมนะอะไรเกิดขึ้นได้เสมอเนาะนะคะเดี๋ยวไปต่อคู่ที่สองเลยนะคะเนเธอร์แลนด์นะคะพบเวลส์นะคะ ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาสี่นัดสี่แมตช์นะคะมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยเนี่ยว่าเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะที่ทำได้ดีเนี่ยทั้งสี่นัดมาแบบนี้และในนัดล่าสุดจะเป็นเมื่อวันที่เก้าเดือนหกปีสองพันยี่สิบสองนะคะก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะชนะจบไปที่สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันถือว่าเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะที่เคยเจอกันมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านหรือในบ้านและมาดูฟอร์มมาดูฟอร์มของทั้งคู่นี้อ่า ทุกลีกนะคะทุกลีกที่ผ่านมาเนี่ยกับทุกรายการที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่า ทำได้ดีเลยนะหกเกมยังไม่แพ้ใครมาเลยนะคะก็เป็นการชนะมาสี่เสมอสองแบบนี้โดยรวมถือว่ามาดีมากๆนะคะถือว่ามาดีมากๆและมาดูของทางด้านทีมเยือนของทางด้านทีมเยือนเองอย่างเวลเนี่ยนะคะหกเกม หกเกมเป็นยังไงบ้างนะคะหกเกมเนี่ยนะก็เป็นการชนะมาหนึ่งเสมอสองแพ้ สามนะคะแพ้สามแบบนี้เมญ่ามองแล้วกับเกมเนี่ยก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะกับเกมก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะก็ในนัดล่าสุดก็ไปสะดุดแพ้นะคะให้กับโปแลนด์เนี่ยสองประตูต่อหนึ่งมาแบบนี้เนาะก็ถือว่าอ่า ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะแล้วมาดูตารางคะแนนในลีกเนี่ยของทั้งคู่เนี่ยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับสองคู่นี้เนี่ยนะคะจะอยู่ในกลุ่ม D นะคะจะอยู่ในกลุ่ม D นะสำหรับอ่ายูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยนะคะยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะ จ่าฝูงของกลุ่มนะคะตอนนี้มีอยู่เจ็ดแต้มด้วยกันและของทางด้านเวเนี่ยนะคะก็รองเลยนะคะรองบ๊วยของกลุ่มเนาะของกลุ่ม D เนี่ยนะคะมีอยู่หนึ่งแต้มเท่านั้นแข่งมาสามนัดแบบนี้เนี่ยนะคะแข่งมาสามนัดแบบนี้แล้วมีคะแนนแค่แต้มเดียวเท่านั้นเนี่ยนะคะเมญ่ามองแล้วเนี่ยกับเกมนี้ กับเกมนี้เนี่ยมองแล้วว่า อ่า ขุมกำลังเนี่ยของทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยยังดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยผลงานค่อนข้างดูโดดเด่นกว่านะคะยังเห็นได้ชัดเจนมากๆและจากสถิติที่เคยดวลกันมาเนี่ยนะคะมองได้ด้วยตาเปล่าเลยว่าเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีทั้งนอกบ้านและในบ้านสี่นัดสี่แมตช์เนี่ยนะคะมองแล้ววันนี้เรทเกมเนี่ยที่เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์เนี่ย หนึ่งจุดห้า ก็มองว่าค่อนข้างแพงแต่ถามว่าด้วยฟอร์มเวลานี้ชั่วโมงนี้อ่ะนะคะต้องบอกเลยว่าเจ้าถิ่นมาดีมากๆและอันดับก็ดูดีกว่าด้วยอันดับที่สิบมาเจออันดับที่สิบแปดแบบนี้นะเรทเกมค่อนข้างแพงแบบนี้นะคะก็ยังมองว่ายังไงก็ดูเหนือกว่าทุกๆมุมนะคะเนาะ ดูแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยเชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะเอาชนะได้ไม่ยากอย่างแน่นอนเนาะนะคะสำหรับคืนนี้อ่ะสรุปให้เลยแล้วกันนะคะสำหรับสองคู่นี้เนี่ยคู่แรกเนาะเมญ่าได้ให้ยูเครนเนี่ยนะคะไปเรท ศูนย์จุดห้า และคู่ที่สองเลยนะคะเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะให้ไปที่ หนึ่งจุดห้า เลยสำหรับคืนนี้นะคะชอบจัดขัดส่วนนะคะไม่ว่ากันนะบอลกลมเลมเกิดขึ้นได้เสมอวันนี้บอลค่อนข้างเยอะนะคะใครสนใจลีกไหนคู่ไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์อะไรมาได้เลยหรืออยากเข้ากลุ่มนะคะกลุ่มบอลฟรีๆเนี่ยกับเมญ่าเนี่ยก็ทักไลน์แอดไลน์มาเหมือนเดิมเช่นเดียวกันเนาะเรามีกลุ่มเฉพาะอ่าสำหรับสายบอลเลยนะคะเมญ่าต้องบอกก่อนเนาะชอบจัดกระส่วนในทุกเมื่อนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะประกอบการตัดสินใจนะก็ก่อนลงทุนครั้งสุดท้ายเนี่ยคุณดูราคาน้ำสักอีกหนึ่งรอบหนึ่งครั้งนะคะเอาแบบชัวร์ๆเลยนะคะเอาแบบชัวร์ๆสำหรับทีเด็ดวันนี้เนี่ยที่เมญ่าหยิบมาฝากสำหรับบอลเต็งบอลสเต็ปสองเนี่ยนะคะชอบจัดขัดสนได้ทุกเมื่ออ่านะคะก่อนจบคลิปเนี่ยก็ขอให้ใครที่ฟังคลิปเมญ่าจนจบเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆมีเงินใช้ทุกๆวันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้คลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สักอีกรอบนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีให้เมญ่าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยและสำหรับสองคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ